อาจารย์เบียร์
สวัสดีจ้า
คิดถึงนะเห็นอาจารย์เบียร์ไลฟ์สดอยู่
สวัสดีจ้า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  เออ
โอ้ อาจารย์เบียร์ผมเห็นรูปอาจารย์เบียร์
สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดี
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเห็นรูปอาจารย์เบียร์ถวายตังพระด้วยนะ
ใช่
<laughs> ครับ
กูนี่แหละกูเอง
ตัวจริงด้วย
ตัวจริงอาจารย์เบียร์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวจริงด้วย
สบายดีไหม
สบายดีสบายดีปกติดีทุกอย่าง
ทานข้าวเรียบร้อยเนาะ
ใช่เรียบร้อยตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ยทำไมวันนี้ดูนิ่งๆอ่ะอยากให้อาจารย์เบียร์ด่าผมหน่อยอ่ะ
ด่าอะไรล่ะกูอยู่ของกูเฉยๆให้กูด่า
<laughs> อาจารย์เบียร์พอเห็นข่าวหลวงพี่จอร์จเข้าคุกแล้วเป็นยังไงบ้างอาจารย์เบียร์ถามความรู้สึกหน่อยเพราะอาจารย์เบียร์ก็เคยถวายเงินให้ท่าน
กูรู้จักแต่หลวงพี่แจ๊ส
แน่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 
นั่นแน่
<laughs>
เอาขอหลวงพี่จอร์จหน่อยสิ
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรก็มันก็ ปกติอ่ะก็คือคนไปทำบุญปกติ ก็ไปยายบรรยายหมอบีก็เชิญไปบรรยายแล้วอาจารย์ก็เห็นว่าหลวงพ่อ
หมอบีด้วย
ใช่หลวงพ่อลงกฎก็ทำประโยชน์
ครับ
ในเวลานั้นอย่างเงี้ยเราก็เลยรวบรวม FC รวบรวมลูกศิษย์เราก็เห็นเหมือนกับที่คนอื่นเห็นนั่นแหละ
ครับ
เราก็เอาไปถวายเพื่อเกิดประโยชน์
อืม
โอเคได้เลยก็ถวายในวันนั้นก็ไปบรรยายงานก็เป็นมุทิตาจิตหลวงพ่อลงกฎในอดีตตอนนั้นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ตอนนั้น FC เราเยอะนะคนเราเยอะอะไรเงี้ยก่อนหน้าที่จะมีดราม่าเรื่องคดีล้มละลายอย่างเงี้ย
ครับ
คนก็แห่แหนไปเต็มไปหมดอะไรเงี้ย เราก็เลยไปถวาย
อืม
ให้หลวงพ่อลงกฎนั่นแหละก็เป็นที่มาที่ไปของเงินแต่ว่าเรารับบริจาคเนี่ยเราโอนตรงเข้าวัด
ครับ อืม
เราไม่ได้เอาเงินสดไปถวาย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมีสลิปทุกสลิปเนี่ยโอนตรงเข้าวัดตั้งแต่บาทแรกจนบาทสุดท้าย
อืม
เยี่ยม
แล้วสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็เอา
เยี่ยม
statement เนี่ยดึงออกมาแล้วก็ไปโพสต์ชี้แจงในเพจ
อืม
Facebook คนตื่นธรรมพร้อมสลิป
ครับ อืม แล้วก็แบบเวลาอาจารย์ไลฟ์อะไรเนี่ยแล้วชอบมีคนแซะเนี่ยอาจารย์ก็ขึ้นเหมือนกันเนาะ
ก็ด่าจะเก็บไว้ทำพ่อกูเหรอ
<laughs> มาแล้วอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์กูมาแล้วนี่แหละคืออาจารย์เบียร์
ก็มันมาค่อนแขวะมันก็ต้องด่ามันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว
เออ
บางคนก็บอกว่าถ้าตื่นแบบนี้ไม่ตื่นดีกว่ากูจะตื่นทำหาอะไรมึงจะหลับก็เรื่องของมึงแล้วกูจะตื่นของกูอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ อาจารย์เบียร์ผมถามหน่อย อาจารย์เบียร์ใกล้จะบวชยัง
ก็ถ้าตามกำหนดก็คือตุลาแต่จะตามกำหนดไหมก็ตามเหตุอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรายังมีคดีอยู่ไงอย่างที่บอก
ครับ อือฮึ มีทนายเอาทนายเป้งไหม
มีก็มีเขาก็กำลังต่อสู้ข้อกล่าวหากันอยู่ทางตอนนี้ยังอยู่ชั้นตำรวจอยู่ยังไม่ถึงศาลยังไม่ถึงอัยการ
ครับ อือฮึ นะอาจารย์เบียร์อยากจะมีอะไรฝากคนที่ชอบแซะแล้วแซะอีกเวลาเราพูด อธิบายแล้วก็ยังมาแซะอีกอาจารย์อยากจะฝากอะไรบอกพวกนี้ไหม
คืออยากให้มีสติกันนิดนึงนะว่า คือมึงช่วยเก็บความปัญญาอ่อนของมึงอ่ะเก็บไว้ใช้คนเดียวในครอบครัว เก็บไว้ใช้กับที่บ้านอย่ามาใช้กับคนอื่นเขาตรรกะและเหตุผลของมึงมันป่วยมาไม่ได้
อืม
กลับกลายเป็นว่าสังคมตอนนี้มันตลกตรงที่ว่าคนไปบริจาคเท่ากับคนโง่
อืม
อ้าวอย่างนี้คนทุกคนที่บริจาคกันนั่นคือคนโง่หมดเหรอการที่คนคนหนึ่งมาหลอกเราไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนโง่
ครับ อืม
แต่เพราะเราเห็นเขาทำประโยชน์ในวันนั้นเราจึงช่วยเพราะฉะนั้นเจอมาบอกเราว่าทำไมโง่จังเลยทำไมให้คนหลอกจังเลยทำไมให้คนหลอกได้ถ้าระดับคนตื่นทำโดนหลอกที่เหลือก็โดนหลอกกันหมดแล้ว
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวอาจารย์ยึดโยงสิ่งสำคัญเสมอว่าตอนนั้นขณะนั้นเขาทำประโยชน์หรือเปล่าถ้าขณะนั้นเขาทำประโยชน์แปลว่าเราสามารถช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมเขา
ครับ
ไม่พี่จำคำอาจารย์ไว้
ได้ เหมือนอาจารย์พูดกับลูกศิษย์ตัวเองอ่ะ
อืม
อาจารย์พยายามพูดว่าอะไรสมมติเรารู้ว่าไอ้คนเนี้เป็นโจรเป็นขโมยแต่ในขณะนี้มีคนกำลังตกน้ำแล้วไอ้คนที่เป็นโจรไปขโมยเนี่ยมันกระโดดลงไปช่วยคนตกน้ำแล้วมันไม่มีกำลังในการช่วยเราจะยืนดูเพราะว่ามันเป็นคนชั่วเหรอ
อืม
แต่ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะกระโดดลงไปช่วยเพราะเรากำลังช่วยชีวิตเขา
ครับ
ช่วยชีวิตไอ้คนที่ตกน้ำร่วมกับขโมยแต่ถ้ามันเป็นขโมยขึ้นมาแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีที่มันเป็นหัวขโมยต่อไป
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะนั้นในขณะใดฮะ
อาจารย์ฝาก อาจารย์ฝากกลับกล้องหน่อยครับอาจารย์
กลับกล้อง
เออ
กับกล้อง
เมื่อกี้มันก็ตรงดีไม่ได้ทำอะไรมาเลย
เนี่ยตอนนี้อาจารย์
เออ อาจารย์ต้องตะแคงคุยอ่ะ
ตอนนี้ผมต้องคุยตะแคงกับอาจารย์แล้ว
ต้องตะแคงคุยอยู่อาจารย์
ได้อาจารย์ไม่เป็นไร
อ้าว
อ้าวอาจารย์ออกไปแล้วโอเค
มา
มาแล้ว
ได้มาแล้วอาจารย์ต่อขอโทษทีครับต่อเลยครับ
ถึงไหนแล้วอ่ะ
อ้าวถึงอาจารย์
ช่วยคนตกน้ำ
ช่วยคนตกน้ำอาจารย์แล้วตอนนี้ผมกำลังใส่ snorkel เพื่อไปช่วยน้ำช่วยคนตกน้ำ
นั่นน่ะ แล้วสุดท้ายแล้วคือเรายึดว่า เวลาใดใครทำดีในเวลานั้น เราก็ควรจะช่วยเหลือเขาในการทำดีอย่างสมมติเจเอ
อืม
ในขณะนี้เจเอทำดี คนอื่นเห็นว่าเจเอทำดีเขาไม่ได้เห็นว่าเจเอตั้งใจหลอกหรือไม่หลอกแต่เห็นว่าทำดีเราก็เลยไปช่วยเจเอไปช่วยคุณบุ๋มปนัดดาเหมือนที่อาจารย์ไปช่วย
ครับ
แต่สมมุติวันหนึ่งคุณเอเกิดไม่ดีขึ้นมา แล้วเวลานั้นเราก็แยกแยะนึกออกป่าว่าไม่ดีเราก็แค่เดินออกมาจากเจเอ
อืม
ก็แค่นั้นเองแต่ในเวลานั้นเขาทำดีเราช่วยเขาได้แต่ในเวลาเขาทำชั่วเราก็แค่อย่าไปช่วยเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นในเวลาเนี้ยเรารู้แล้วว่าใครเป็นคนชั่วใครเป็นคนดีในเวลาที่ดีเราก็ช่วยเหลือก็คือจบไปแต่เวลานี้ก็ชั่วเราก็แก้ไขไปตามความชั่วเดินออกมาจากเขาร้องเรียนไป อะไรอะดำเนินคดีไปตามเหตุตามปัจจัยแต่พระพุทธศาสนาเนี่ยสอนเสมอเมื่อเราให้แล้วอย่าหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา อาจารย์ถามอย่างเจ๊เอเนี่ยช่วยเหลือสังคมเยอะมีคนอาจจะมาบริจาคในมูลนิธิคุณบุ๋มปนัดดาถ้าในวันนี้เขาเห็นว่าเราเป็นคนดีทำดีเพื่อสังคมเขาบริจาคเงินให้เรา
ครับ
แล้ววันหนึ่งเขาเห็นว่าเราทำตัวไม่ดีกูเสียดายเงินบริจาคจังเลยมึงเอาเงินบริจาคกูคืนมา เจ๊จะรู้สึกยังไง
อืม
ก็จะรู้สึกไม่ดีถูกต้องไหมว่าอ้าวให้มาแล้วแล้วเราก็เอาไปทำประโยชน์แล้วจะมาขอคืนอะไรล่ะ
ครับ
แต่ในการทำผิดวัตถุประสงค์ ถ้าเขาทำผิดวัตถุประสงค์เขาควรได้รับผลทางกฎหมายแต่ในฐานะที่เราสละแล้วอ่ะ เราจะมีสิทธิ์อะไรไปเอาคืนในเมื่อเงินที่เราให้มันยังนับเป็นเงินเราได้อยู่เหรอ
อืม
เหมือนอาจารย์ให้เงินแบบแท็กมึงเอาเงินไปกูให้มึง 2,000 แล้วจู่ๆเอาเงิน
ครับ
2,000 กูคืนมากูอยากได้คืน
อืม
กูเสียดายมึงมึงชั่วมึงเลวมึงสันดานไม่ดีมึงต่ำตมชั่วช้าเลวทราม
อ้าว
อย่างเงี้ย
โอ้เฮ้ย
แล้วจู่ๆจะเอาคืนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันจะโอเคไหมล่ะ
ได้ฮะอยากให้เขาด่าเนี่ยได้แล้วไงยก
อันนี้แค่ยกตัวอย่าง
อันนี้ยกตัวอย่างใช่ไหมอาจารย์
ตัวอย่าง อันนี้ยกตัวอย่างหรือด่า
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างนะ
ยกตัวอย่างตามสันดานจริง
ไม่ได้ด่า สันดานจริง
ยกตัวอย่างนะ
อาจารย์ อาจารย์ยกตัวอย่างซะผมรู้สึกผิดเลยอะ
ดีแล้ว
อาจารย์ครับผมอยากจะฝากอาจารย์เนี่ยพูดอะไรให้กับเดี๋ยวนี้ เด็กเด็กวัยรุ่นหรือใครต่างๆนานาเนี่ยตั้งแต่มีข่าวพระแล้วไม่ค่อยเข้าวัดอาจารย์อยากจะให้คำสอนอะไรกับพวกน้องๆหรือว่าวัยรุ่นตอนนี้บ้างอาจารย์
คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยกำลังมีความเข้าใจผิดๆเรื่องการสละ จุดประสงค์ของการที่เราบริจาค
ครับ
ไม่ใช่เพราะว่าเพียงแต่การเอาให้เขาเนี่ยไปทำประโยชน์นั่นมันเป็นส่วนเล็กน้อยมาก
อืม
แต่จุดประสงค์ของการบริจาคจริงๆเราต้องได้ของเราเอง
ครับ
คำถามคือการบริจาคได้อะไร ได้การสละความขี้เหนียวในใจ
อืม
ได้การแบ่งปันให้คนอื่น
ครับ
ได้การรู้จักการให้การเสียสละนั่นคือเจตจำนงจริงๆของการที่เราแบ่งปันและให้
อืม
ไอ้ส่วนไปเป็นประโยชน์อ่ะมันจะเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยแต่จุดประสงค์หลักๆจริงๆคือเราให้เพื่อเราต้องการถอนความขี้เหนียวออกจากใจของเรา
ครับ
ดังนั้นถ้าเรามีความขี้เหนียวอ่ะไม่มีใครอยากคบกับเราหรอก
อืม ครับ
เราเป็นคนตระหนี่ไม่รู้จักแบ่งปันไม่มีเมตตาไม่มีน้ำใจต่อใครไม่มีใครอยากคบกับเราหรอกเนี่ยอย่างทุกวันเนี่ยเจเอมีคนชอบเยอะเพราะอะไรเพราะเจเอช่วยเหลือคนแท็กมีคนชอบเยอะเพราะอะไรเพราะแท็กช่วยเหลือคนทนายเป้งมีคนชอบเยอะเพราะอะไรเพราะทนายเป้งเป็นทนายที่ช่วยเหลือคนอย่างเงี้ยถ้ามีการแบ่งปันแบบเนี้ยอาจจะมีค่าตอบแทนบ้างไม่ตอบแทนบ้างช่วยเหลือด้วยความจริงใจบ้างสละตัวเองบ้างการที่เรารู้จักแบ่งปันแบบเนี้ยมันทำให้เกิดความมีน้ำจิตน้ำใจกันในสังคม
อืม อืม
เมื่อมีน้ำใจกันในสังคมมันจะเกิดการแบ่งปันมันจะเกิดการช่วยเหลือ ถ้าเราไม่ถึงการช่วยเหลือกันแล้วอีกหน่อยนะ อย่างมูลนิธิคุณบุ๋มปนัดดาที่เจเอไปช่วยอยู่เนี่ยก็จะมีอยู่ต่อไปไม่ได้เพราะอะไรมันไม่มีใครช่วยไม่มีใครบริจาคไม่มีใครสละ เพราะว่าทุกคนไปมองถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นว่าเฮ้ย คนบริจาคเวลามึงไปรับบริจาคกันมึงก็จะชั่วเหมือนกันหมดแหละมึงก็ไปช่อฉนช่อโกงเหมือนกันหมดแหละเพราะเขาเหมารวมจากเหตุคนเดียวที่รับบริจาคว่าทุกคนต้องชั่วเหมือนในเหตุการณ์นี้หมด แล้วสุดท้ายถ้าทุกคนคิดแบบนี้กันหมดอีกหน่อยคนในสังคมจะไม่มีใครช่วยเหลือกันและกันอีกเลยและในเมื่อไม่มีน้ำจิตน้ำใจกันอีกหน่อยมีภัยธรรมชาติมีภัยแล้งมีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นในสังคมมีคนป่วยยากไร้อะไรเกิดขึ้นในสังคมอีกหน่อยพวกนั้นจะตายเปล่าตายฟรีจะล่มจมล้มเหลวจะไม่มีใครเหลียวแลจะไม่มีใครสนใจเพราะอะไรเพราะทุกคนจะเริ่มรู้สึกว่าถ้าบริจาคไปคนจะเอาเงินเราไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ แต่ความเป็นจริงวัตถุประสงค์ของการบริจาคจริงๆเพื่ออะไรเพื่อละความขี้เหนียวเพื่อฝึกความเมตตาเพื่อฝึกการให้ของตัวเองไม่เกี่ยวกับใคร ดังนั้นกลับมาเริ่มต้นในการพัฒนาตัวเองใหม่เรียนรู้หลักของการให้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาจะมีผลมากจะมีอานิสงส์มาก
สาธุ
เออ
อาจารย์วันนี้ขอบคุณมากที่สละเวลาให้แท็กพระรันยูนะครับเดี๋ยวสักพักแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพายเรือขายน้ำพริกแล้วนะฮะ
ยินดียินดี ใช่ถูกต้อง
<laughs> และเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะไปช่วยขายและพายเรือนะครับอาจารย์
เออดีมาเลยมาทุกคนเลยเรียนเชิญ
รักและคิดถึงเสมอนะอาจารย์นะ
อาจารย์ให้หนูไปด้วยนะ
ได้
หนูไปช่วยขาย
เออเดี๋ยววันหลังจะเชิญเจ๊เอ๋มา
ได้อาจารย์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
พายเรือหลังบ้าน
ขอบคุณ
ครับ
อนุโมทนาขอบคุณทุกคนอนุโมทนาทุกคนจ้ะ
ครับ
ครับสอนดีสอนแล้ว
เข้าถึงใจ
เข้าถึงไทยเข้าถึงใจเข้าถึงใจ
เข้าถึงใจ เพราะว่ามัน ชัดเจนไงเขาเปรียบเทียบเขา
ชัดเจน
เปรียบเทียบได้ดีเอ้ยเปรียบเทียบได้ดีเปรียบเทียบได้ดีเข้าใจเลยโอเคฮะเรื่องพระเรื่องเจ้าก็ประมาณนี้ประมาณ
เปรียบเทียบ